สถานการณ์ราคาน้ำมันเนาะ
ค่ะ
เราก็จะเห็นล่าสุดก็คือเจ๊เกียว
ครับ
รถโดยสาร วันนี้เนี่ยจริงๆมีนัดหมายกันกรมการขนส่งทางบกก็มีการนัดหมายพูดคุยกันกับเรื่องที่เกิดขึ้นเพราะว่าด้วยสถานการณ์น้ำมันที่ขยับราคาสูงขึ้นส่งผลกระทบต่อผู้ประกอบการอย่างมากวันนี้จะมีการหารือกันมีข้อเรียกร้องกันเดี๋ยวคงจะได้ติดตามว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมีการหารือกันคุณผู้ชมครับเพราะว่าราคาน้ำมันดีเซลที่มีแนวโน้มปรับเพิ่มขึ้นต่อเนื่องเนี่ยนะครับวันนี้กรมการขนส่งทางบกนัดประชุมเลยครับ จะหารือพูดคุยร่วมกับผู้ประกอบการรถโดยสารสาธารณะโดยเฉพาะกลุ่มรถหมวดสองที่มีเส้นทางวิ่งกรุงเทพต่างจังหวัด ก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันกับของทางเจ๊เกียวนะครับเพราะว่าตอนที่วันก่อนเนี่ยเจ๊เกียวออกมาให้ข้อมูลว่าไม่ไหวแล้วประกาศขายกิจการเนี่ยเจ๊ก็บอกว่าวันที่สิบสองนี่แหละ
ค่ะ
จะเข้าหารือกับการกับกรมการขนส่งทางบกเหมือนกัน ก่อนหน้านี้ครับทางสมาคมกิจการรถโดยสารประจำทางไทยระบุว่าปัจจุบันเนี่ยสมาชิกของสมาคมมีประมาณสัก สี่หมื่น คันทั่วประเทศนะครับตอนนี้ประสบปัญหาอย่างหนักอย่างมากจากสถานการณ์ต้นทุนพลังงานที่มันเพิ่มขึ้นครับจนตอนนี้มีผู้ประกอบการต้องจอดรถเอาไว้เนี่ยประมาณสักหมื่นคันก็คือหนึ่งในสี่แล้วครับ มันไม่ไหวจริงๆจอดทิ้ง ดังนั้นจึงอยากให้รัฐเข้ามาช่วยเหลือครับโดยเฉพาะการพิจารณาปรับขึ้นค่าโดยสารแต่ว่าจะปรับขึ้นได้เท่าไหร่นั้นขอให้รัฐพิจารณาแล้วก็เห็นใจช่วยเหลือด้วยเพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยวิ่งรถไม่ได้เลยจากต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นจำนวนมากรวมไปถึงขอให้ภาครัฐไม่ปรับเงินค่าขาหรือว่าค่าเที่ยววิ่งกรณีที่ไม่ได้วิ่งด้วย
ค่ะ
ขณะที่นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับก็มีการสั่งการไป ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งพิจารณามาตรการในการช่วยเหลือผู้ประกอบการแล้วนะครับอย่างเช่นการขยายเวลาการต่อใบอนุญาตออกไปครั้งละสามเดือน แต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายหลักจริงๆเนี่ยการเข้าเรียกร้องหรือพูดคุยกันครั้งนี้คือเรื่องของการให้ทางภาครัฐพิจารณาปรับขึ้นค่าโดยสาร
ครับ
เดี๋ยววันนี้คงจะได้เห็นสัญญาณกันว่าจะมีสัญญาณอะไรออกมาเพราะว่าถ้าเราดูจากข้อมูลที่เจ๊เกียวให้ข้อมูลมาคือจากโควิดก็สองปี
ค่ะ
มาเรื่องน้ำมันอีก
อืม
บอกไม่ไหวแล้วนะฮะ
ก็มีสอง
วันนี้ช่วงบ่ายเดี๋ยวได้ติดตาม
สองปอครับหนึ่งคือปรับค่าโดยสาร
ครับ
สองคือไม่ปรับถ้ารถไม่ได้วิ่งตามเที่ยวที่กำหนดไว้นะฮะนั่นคือข้อเรียกร้องนะครับ
อืม